สวัสดีค่ะ ตีอยู่ที่ สาม เค เอ็น พี ยนตกิจ สาขาสามโคกปทุมค่ะ ที่นี่นะคะเป็นสำนักงานใหญ่ค่ะ จะมีรถตู้สวยๆให้เลือกชมมากกว่าร้อยคันเลยค่ะ มีทั้งแบบแต่ง วี ไอ พี แล้วก็เดิมๆนะคะ ก่อนอื่นฝากกดติดตามกดกระดิ่งไว้ด้วยค่ะ ตีจะมีอัปเดตรถตู้สวยๆให้ชมกันทุกวันเลยนะคะ นอกจากที่นี่แล้วนะคะ เรายังมีอีกสองสาขาค่ะ ที่สาขาคลองสี่ แล้วก็จังหวัดอุดรนะคะ ลูกค้าแถวโซนอีสานนะคะ สามารถแวะชมได้ที่จังหวัดอุดรได้เลยค่ะ สามารถขอ location กับตีได้นะคะ เดี๋ยวส่งข้อมูลการติดต่อให้ค่ะ ที่นั่นก็จะมีรถหลายปีหลายรุ่นให้ลูกค้าได้เลือกชมนะคะ คันที่จะแนะนำในวันนี้นะคะ เป็น Toyota Commuter ปี สองพันสิบห้าจดสิบหก เกียร์ธรรมดา สีบรอนซ์เครื่อง สามพัน ค่ะ คันนี้ก็เป็นอีกคันหนึ่งที่น่าใช้มากๆเลยนะคะ เดี๋ยวเราให้ชมด้านนอกกันก่อนค่ะ ด้านหน้านะคะ จะลงเป็นสเกิร์ต A สไตล์ค่ะ คันนี้เป็นป้ายฟ้าตั้งแต่กำเนิดนะคะ ป้ายฟ้าตั้งแต่กำเนิดเลยค่ะ อันนี้เราแปลงเป็นหน้ากระจังเวนจูรี่ให้ค่ะ เพิ่มความเก๋ไก๋ให้นะคะ ห้องเครื่องด้านหน้านะคะ เดิมๆเลยค่ะ รอยแต้มสีจากโรงงานยังอยู่ครบทุกจุดนะคะ นี่ค่ะ ให้ดูกันแบบชัดๆเลยค่ะ สภาพเครื่องยนต์ดีมากๆนะคะ อ่า ดูฝากระโปรงเดิมๆค่ะ ไม่มีรอยแก้ไขใดๆนะคะ ค่ะ สภาพดีค่ะ เดี๋ยวเราพาชมด้านในค่ะ นี่ฮะ มือจับพร้อมถาดค่ะ แผงประตูหุ้มหนังทั้งสองด้านค่ะ มีระบบไฟให้ด้วยนะคะ ผ้าม่านรอบคันค่ะ แม็กวีโวยางใหม่ขอบสิบเจ็ดค่ะ ดูระบบเครื่องยนต์นะคะ ใหม่สะอาด เครื่องดีมากๆ ลูกค้าสามารถฟังจากเสียงเครื่องยนต์ได้เลยนะคะ อันนี้ตีสตาร์ทเครื่องไว้นะคะ เครื่องดีเครื่องใหม่มากๆเลยค่ะ เครื่องนิ่งนะคะ มีผ้ายางปูพื้นค่ะ อ่า เดี๋ยวขอเอา อ่า เครื่องเล่นนะคะรองรับระบบ Android ค่ะ เชื่อมต่อบลูทูธ Wi-Fi ด้านบนจะเป็นแผงควบคุมระบบไฟการทำงานทั้งหมดของตัวรถนะคะ สามารถปรับระบบแสงของไฟได้ค่ะหรี่หรือว่าให้สว่างนะคะ มีตัวปรับอุณหภูมิค่ะ แล้วก็ด้านบนจะเป็นที่วางของนะคะ สามารถวางอของเล็กๆน้อยๆได้นะคะ คันนี้นะคะมากับโทนสีครีมนะคะ ตัดกับครีมเข้มค่ะ เป็นลายผ้าไหมนะคะ เป็นหนังผ้าไหมนะคะ สีเข้มค่ะ ปูพื้นใหม่นะคะ คอนโซลมีไฟค่ะ เป็นอะคริลิกใสนะคะ โชว์ power ด้านด้านในด้วยค่ะ สามารถวางแก้วน้ำหรือของ ต่างๆได้ค่ะ คอนโซลตรงนี้ก็สามารถนั่งได้นะคะ ด้านข้าง หุ้มหนังรอบคันนะคะ รีดลายด้วยนะคะ รีดลายด้วยค่ะ อันนี้ลงเป็นเบาะสี่แถวนะคะ เบาะสี่แถวเน้นพื้นที่ในการใช้งานค่ะ สิบสองที่นั่งนะคะ เบาะปั้นใหม่ค่ะ อันนี้จะใช้ในครอบครัวหรือว่ารับจ้างนะคะ เหมาะมากๆเลยนะคะ บางครอบครัวอาจจะมีสมาชิกหลายท่านนะคะ สิบสองที่นั่งนี่ก็ถือว่า รองรับได้ค่ะ หลังคานะคะ เป็น วี ไอ พี คันนี้จะเป็น V เต็มนะคะ เนี่ยค่ะ ระบบไฟสามารถเปลี่ยนสีได้ถึงเจ็ดสีเลยนะคะ สวยงามมาก เป็นลายปลาคาร์ฟค่ะ นี่นะคะ ทีวี จอสไลด์ไฟฟ้า ยี่สิบสี่ นิ้ว มาพร้อมกับลำโพงกลาง ลำโพงแหลมนะคะ เพิ่มความคมชัดให้กับระบบเสียงค่ะ อ่า คันนี้เป็นอีกคันหนึ่งที่น่าใช้มากๆเลยนะคะ อันนี้เป็นประตูดูดแล้วนะคะ เป็นประตูดูดแล้ว นะคะ พร้อมใช้มากๆเลยค่ะ ด้านหลังนะคะ สเกิร์ต สเกิร์ตหลังเป็น A สไตล์ค่ะ อ่ะ ด้านหลังจะลงเป็นตู้ซับอะคริลิก ดอกสิบนิ้ว มีระบบไฟค่ะ นะคะ เบาะด้านหลังนะคะสามารถพับเก็บด้านข้างได้นะคะก็แล้วก็ทำให้เรามีพื้นที่ในการวางสัมภาระได้ในกรณีที่ เรามีของที่จะต้องวางนะคะแต่ถ้ามีผู้โดยสารเต็มจำนวนก็สามารถนั่งได้ค่ะ เอาลงมานั่งได้ตามปกตินะคะ เนี่ยค่ะระบบไฟด้านหลังนะคะ สวยงามมากนะคะ แอร์เป็นระบบแอร์ไมโครบัสใหม่ค่ะ นะคะ คันนี้นะคะใช้เงินออกรถ ประมาณ สี่หมื่น บาทเท่านั้นนะคะสำหรับลูกค้าที่มีเครดิตดีนะคะ ใช้เงินออกรถ สี่หมื่น บาทเท่านั้นนะคะ ตีจะมีลงข้อมูลรถคันนี้ไว้ที่ใต้คลิปนะคะคุณลูกค้าสามารถกดเข้าไปดูที่ใต้คลิปได้เลยค่ะว่าราคาเท่าไหร่ดาวเท่าไหร่ผ่อนเท่าไหร่นะคะ แต่คันนี้ใช้เงินออกรถมากน้อยมากเลยค่ะ นี่นะคะ ใกล้สงกรานต์แล้วนะคะมีรถสวยๆไว้ใช้ในครอบครัวนะคะหรือว่ารับจ้างนะคะเหมาะมากๆเลยนะคะยังทันนะคะช่วงนี้ยังทันนะคะยังมีเวลานะคะจะซื้อสดหรือว่าจัดไฟแนนซ์ยินดีค่ะ ถ้าซื้อสดเราก็จะมีส่วนลดให้อีกนะคะ และสำหรับช่วง โปรโมชั่นสำหรับรถคันนี้นะคะโปรโมชั่นสำหรับรถคันนี้นะคะถ้าลูกค้าท่านใดนะคะดูจากคลิปนี้มานะคะ มาติดต่อตีได้นะคะจะมีแถมบันไดมีไฟให้นะคะ มีแถมบันไดมีไฟนะคะ หรือลูกค้าสามารถเลือกของแถมได้ค่ะเดี๋ยวตีจะมีรายการให้เลือกนะคะ สำหรับคุณลูกค้าที่ดูจากคลิปนี้นะคะ มาติดต่อตีได้ค่ะเดี๋ยวตีจะมีของแถมพิเศษให้ เพื่อจะได้แต่งรถสวยๆพร้อมใช้งานไปเลยค่ะ ฝากไว้ด้วยนะคะ